น้องหมาไอต้องสงสัยโรคอะไรบ้าง ในกรณีของน้องหมาที่มีอาการไอหลายๆคนก็จะคิดว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจอย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วอาการไอมันมีหลายแบบ แล้วก็มีหลายสาเหตุด้วย รวมถึงอายุของน้องหมาที่มีอาการก็อาจจะเกี่ยวข้องกับโรคที่แตกต่างกัน อย่างในกลุ่มของน้องหมาเด็ก ถ้ามีอาการไอส่วนมากจะเกี่ยวกับการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อหวัด kennel cough หรือว่าเป็นโรคหัดสุนัขก็ทำให้มีอาการไอได้ แต่ในกรณีที่น้องหมาเริ่มโตเต็มวัยแล้วหรือเข้าสู่สูงวัยแล้วมีอาการไอแบบเรื้อรังไม่ได้ไอแล้วมีไข้มีน้ำมูกมีขี้ตาร่วมด้วยแบบนี้ก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบก็ได้หลอดลมตีบก็ได้นะคะหรือในช่วงน้องหมาเข้าสู่สูงวัยเราก็ต้องนึกถึงโรคของหัวใจด้วยนะคะเพราะว่าอาการไอก็เป็นหนึ่งในอาการสำคัญของโรคหัวใจดังนั้นแล้วถ้าน้องหมาบ้านไหนที่มีอาการไอนะคะไม่ว่าจะไอเฉียบพลันหรือจะเป็นอาการไอเรื้อรังพวกนี้เนี่ยควรจะได้รับการวินิจฉัยเพิ่มเติมโดยคุณหมอนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางของ chimzeo นะคะหมออยากฝากให้กดติดตามไว้เราจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วหมอก็จะมีคลิปดีๆมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ